នៅមានជំនឿនើមេឃដី
លោក จิตร ภูมิศักดิ์ គឺជាអ្នកគិតអ្នកនិពន្ធនិងជាអ្នកសិក្សាជនជាតិថៃដែលល្បីខាងការសិក្សានិងតស៊ូដើម្បីយុត្តិធម៌សង្គមកើតនៅថ្ងៃទី25ខែកញ្ញាឆ្នាំ1930ក្នុងគ្រួសារវណ្ណៈកណ្ដាលចិត្តចាប់អារម្មណ៍លើភាសាវិទ្យានិងប្រវត្តិសាស្ត្រតាំងពីក្មេងគាត់បានសិក្សានិងស្រាវជ្រាវលើភាសាថៃនិងមនខ្មែររហូតដល់វាត្រូវបានទទួលយកនៅក្នុងរង្វង់សិក្សាបន្ថែមពីលើការងារសិក្សាលោកចិត្តក៏ជាសកម្មជននយោបាយដែលមានតួនាទីសំខាន់ក្នុងអំឡុងពេលការផ្លាស់ប្ដូររដ្ឋាភិបាលក្នុងសតវត្សឆ្នាំ1947ដល់1957លោកបានសរសេរសៀវភៅនិងអត្ថបទដែលរិះគន់សង្គមនិងនយោបាយថៃក្នុងសម័យនោះខ្លឹមសាររបស់គាត់ជារឿយៗផ្ដោតលើការតស៊ូមតិដើម្បីសិទ្ធិនិងយុត្តិធម៌សម្រាប់ជនក្រីក្រនិងវណ្ណៈកម្មករលោក จิตร ภูมิศักดิ์បានទទួលមរណភាពនៅថ្ងៃទី5ខែឧសភាឆ្នាំ1966ក្នុងអាយុ35ឆ្នាំប៉ុន្តែស្នាដៃនិងគំនិតរបស់គាត់នៅតែមានឥទ្ធិពលនិងត្រូវបានសិក្សានិងយោងសព្វថ្ងៃនេះចាត់ទុកថាជាមនុស្សសំខាន់ម្នាក់ដែលមានតួនាទីក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរសង្គមថៃអូហូปรบมือค่ะอย่ารั้งรอปรบมือเพราะว่าดิฉันขอยกย่อง AI เลยเพราะว่ามันดีกว่ามนุษย์ตรงที่ว่ามันสรุปอย่างกระชับอย่างสั้นแล้วก็เห็นภาพครอบคลุมถึงแม้ว่าระหว่างที่อ่านไปแล้วดิฉันเนี่ย dead air บ้างอะไรบ้างเนื่องจากดิฉันอ่านปุ๊บไปเจอดิฉันอ่านสดนะคะไม่เคยอ่านมาก่อนแล้วผลพวงก็คือว่าระหว่างอ่านไปดิฉันก็คิดว่าเฮ้ยเอ็งไม่ได้ใส่อะไรตรงนี้ตรงนั้นนะเนี่ยจิตรภูมิศักดิ์เคยไปอยู่พระตะบองอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะแต่ว่าพออ่านจบปุ๊บอ้าว นี่คืออะไรที่แบบตรงประเด็นมากแล้วก็สั้นแล้วก็กระชับทำให้เราเห็นภาพจิตรภูมิศักดิ์ขึ้นมาขอให้ดิฉันเป็นแบบนี้ไปก่อนแม้ว่าจะมีผิดพลาดเรามาแปลกันค่ะเขาบอกว่าโลกคำว่าโลกดูโลกโลกคือหมายถึงท่านหมายถึงบุคคลก็ได้อย่างเช่นโลกจิตรภูมิศักดิ์ตามที่ AI แปลมาต่อนะคะโลกจิตรภูมิศักดิ์คือเจียเนี่ยคิดเนี่ยนิพนธ์หนึ่งเจียเนี่ยศึกษาจนเชื้อไทย นายจิตรภูมิศักดิ์คือนักคิดนักนิพนธ์แล้วก็เป็นนักการศึกษาชาวไทย แดละใบข้างการศึกษาหนึ่งต่อสู้ดับใบยุติธรรมสังคมที่มีชื่อเสียงด้านการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมทางสังคมนะคะเกิด 25 กันยายน 1930 ในครอบครัวชนชั้นกลางในกนงครัวซาวนากำดานเจ็ดจับอารมณ์จิตมีความสนใจด้านภาษาวิทยาหรือว่าภาษาศาสตร์นะคะ1ประวัติศาสตร์ตั้งแต่เขมรและประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยังเด็ก เขาได้ศึกษากวดบานศึกษาหนึ่งชราเชเรือภาษาไทยหนึ่งมอญเขมรเขาได้ศึกษาถึงภาษาไทยแล้วก็ภาษามอญเขมร คำว่าภาษามอญเขมรเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มภาษานะคะที่ใช้กันบริมณฑลที่กว้างขวางมากพอสมควรไม่ใช่แต่ชาวเขมรเท่านั้นก็ยังมีชนชาติมอญอะไรต่างๆด้วยโรโฮดดอเวียโตรบาน จนกระทั่งว่ามันได้ถูกการตัวโยกเตา โรงวงศึกษาหมายความว่าในองค์ความรู้ของจิตรภูมิศักดิ์เนี่ย มันลึกซึ้งเด่นดีเพียงพอจนกระทั่งถูกนำไปเป็นโรงวงหรือว่านำไปต่อในแวดวงการศึกษานอกจากนี้บนแทมปีเลกาเงียศึกษานอกจากนี้มากกว่าความเป็นนักการศึกษาของจิตรภูมิศักดิ์แล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นกรรมชนนโยบาย เห็นไหมพูดก็ผิดเราใช้ติดในภาษาไทยคำว่ากรรมชนแต่ว่าจริงๆในเขมรเขาใช้ว่าสกรรมชนนะสกรรมชนนะคะตอนนี้ในเขมรก็จะใช้คำว่าสกรรมชนสกรรมชนอย่างนู้นอย่างนี้ เวลาดิฉันได้ยินคำว่าสกรรมชนดิฉันก็จะติดอยู่ในศีรษะในหัวกระบาลหรือในหัวของดิฉันว่าสกรรมชนมัน เป็นคำแบบแนวสัจจนิยมยุคที่เป็นนักสืบยุคที่เป็นการต่อต้านหลังโลกสงครามเย็นน่ะที่เป็นสองฝ่าย พวกนักสกรรมชนพวกนักสืบอะไรต่างๆแต่เขมรใช้คำว่าสกรรมชนหมายถึงนักกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะโอเค แล้วก็บานตัวตีสำคัญกนงอมลงเปกาพระพโดนะคะรัฐบิบาลกนงชนะ1947ถึง1957คุณคะ1947ถึง1957เนี่ยมันตรงกับทศวรรษที่60ทศวรรษที่60หมายความว่าผลงานด้านการศึกษาของจิตแล้วก็แนวคิดที่มันเข้าไปสู่ความเป็นนักกิจกรรมทางสังคมและการต่อสู้เพื่อ ความยุติธรรมทางสังคมของจิตที่มันผ่านการศึกษาของเขาผ่านในงานเขียนมากมายของจิตเนี่ย มันได้ส่งผลพวงไปสู่การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลของไทยในทศวรรษที่ 1960 លោកបានសរសេរសៀវភៅនិងអត្ថបទដែលរិះគន់សង្គម เขาได้เขียนหนังสือแล้วก็บทความที่วิพากษ์สังคม និងนโยบายไทยแล้วก็การเมืองไทยก็นงสมัยนั้น คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเกิดการเปลี่ยนแปลงตามที่ AI เอามาทำเป็นครึมซา หมายถึงว่าเป็นการย่อครึมซาระบกวด แล้วก็มันได้เห็นถึงการต่อสู้ถึงสิทธิอะไรต่างๆ เพื่อความยุติธรรมสำหรับជនជាតិក្រីក្រนะคะ นี่เอาเข้าไปอีกก็คือว่าการต่อสู้ของจิตเนี่ยตั้งมั่นอยู่เพื่อความยุติธรรมทางสังคมและชนผู้ยากไร้ชนជាតិក្រីក្រ เวลาดิฉันพูดถึงเรื่องคำว่าជនជាតិក្រីក្រ หรือว่าชนกลุ่มน้อย หรือว่าជនជាតិเนี่ย เพื่อนๆก็คงจะได้ยินบ่อยๆนะคะ บางทีดิฉันจะพูดไทยเขมรปนกันก็ขอโทษด้วย มันมาจากว่าถ้าดิฉันไปอุกอักอยู่กับภาษาใดภาษาหนึ่งมันจะ dead air เพราะว่ามันเป็นการผลิตขึ้นมาอย่างฉับพลันทางความคิดนะคะ โอเค หนึ่งวรรณะกรรมกร แล้วก็นอกจากจะเป็นชนผู้ยากไร้แล้วยังเป็นวรรณะหรือว่าวรรณะกรรมกรนะคะ ก็คือวรรณะแรงงาน ถึงใช้กันมากในยุคสัจจนิยม 1960 นะเราจะมีวาทกรรมอะไรเหล่านี้มากมายนะคะ AI มันก็คงจะรู้ดูซิมันเอาออกมาหมดเลยนะคะ លោកจิตร ភូមិស័ក្តិបានទទួលមរណភាពនៅក្នុងថ្ងៃទី5ខែឧសភាឆ្នាំ1966 จิตรภูมิศักดิ์ได้เสียชีวิตទទួលមរណភាពนะคะ ได้เสียชีวิตในวันที่ 5 เดือนอุสภาหรือพฤษภาคม 1966 หรือปี 2509 นะคะสิริอายุกนงอายุ 35 ឆ្នាំ35 ឆ្នាំ 35 ปีนะคะ ប៉ុន្តែស្នាដៃនិងគំនិតរបស់គាត់แต่ผลงานและชุดความคิดของเขา នៅតែមានឥទ្ធិពល នៅតែก็คือว่ายังคงแต่เมียน ยังคงแต่มีอิทธิพล និងត្រូវបានសិក្សា และก็ได้รับการศึกษา និងយោងដល់សព្វថ្ងៃនេះ AI ไม่ได้ใช้คำว่าดอลนะ แต่ฉันพูดเพิ่มขึ้นมาขอโทษด้วย និងយោងសព្វថ្ងៃនេះ และโยงมาถึงปัจจุบันนี้ ចាត់ទុកថា จัดได้ว่าหรือว่าจัดตุกทา เจียมนึกเป็นบุคคลสำคัญมเนี้ยสำคัญคนหนึ่งแดบานตัวนาที และมีหน้าที่กนงกับพระพโดในการเปลี่ยนแปลงสังคมไทย พระพโดสังคมไทยจบสักที เพื่อนๆคะ เพื่อนๆขอบคุณที่ติดตาม เรากำลังจะอำลาจากกันด้วยบทเพลงนี้ค่ะ
ทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คนยังคงยืนเด่นโดยท้าทาย